อีปิ่นหยุดฉันรู้นะว่าแกชื่อปิ่น ฉันคิดว่าแกเป็นขี้ขโมยแล้วจะไม่มีใครจำแกได้หนีอยู่เดี๋ยวนี้ คนมันยิ่งพลุกพล่านถ้าแกคุยกันดีๆอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่มานี่ แกไปขโมยทองไหนทองอยู่ไหนหลักฐานทั้งหมดอยู่ไหน
ไม่ได้ขโมยไม่มีอะไรเลย
เขาแจ้งฉันมา ไหนค้นตัวสิอยู่ไหนเอาออกมา
โอ๊ยสาหนีมาได้แล้ว เอ๊ะมีแค่นี้แหละหยิบมาเส้นเดียว
ทำไมมีแค่นี้
ก็มีแค่นี้ก็เอามาแค่นี้
ร้านทองเขาแจ้งว่ามันมีเป็นเกือบ10 เส้น แกอยากจะรอดไหมตอนนี้แกก็ติดคุกอยู่แล้วแล้วทุกคนเขาก็รู้ ว่าแกคือหัวขโมย กล้องวงจรปิดเต็มร้านทองเลย
เอามาแค่นั้น ก็มัน
ยอมบอกมาซะดีกว่า
โอเคเอามา
โทษหนักจะได้เป็นเบา
โอเคโอเคมีอีก
ไหนพาไปดูหน่อย
โอเค ไปเลย
มาซ่อนทองแล้วก็มาขโมยแล้วก็วิ่งหนีอยู่ที่สวนสาธารณะเนี่ยฮะ
อืม ก็มันไม่มีงานทำอ่ะเงินก็ไม่มีจะกินอยู่แล้ว
เพราะอะไรแกถึงทำเนี่ยลองบอกฉันมาสิ
ก็บอกอยู่ไงว่าไม่มีเงิน
เอาไหน
แล้วร้านทองมันก็เป็นเพื่อนก็คิดว่าจะยืมมานิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปคืน
ดูแกไม่เลยนะ
สโลด
นี่คือซุป ทองไว้ตรงนี้นะ
ใช่
ในซุป นี่คือจุดที่2นะอาชีของกลางด้วย
แต่
ไป นี่มีอีกหลายจุดเหรอเนี่ย
มีอีกที่หนึ่ง
เร็วๆ หน้าตาก็ดีมาเป็นขี้ขโมย
สั่นหนีมาได้แหละ
นั่งลงไปชี้ของกลางด้วย อันนี้คือทองที่ขโมยมาได้ทั้งหมดนะคะ จุดสุดท้ายคือจุดที่3จำนวนกี่เส้นบอกเขาไป
สี่ หลายเส้นอยู่อะ ประมาณ7-8เส้น
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะ พาเธอไปดำเนินการ ทางกฎหมายต่อนะ ไปสถานีตำรวจแล้วก็ไปทำแผนประกอบการรับสารภาพต่อ ติดคุกแน่นอน เอาเดินไป